ให้คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่สมุทรปราการ บ้านหลังนี้เขาเห็นศพเด็กทารกถูกโยนทิ้งไว้บนหลังคา เขาก็สงสัย ว่าลูกใคร
มาจากไหน
และใครทำแท้งเองหรือเปล่าแล้วไปโยนทิ้งบนหลังคาได้ไง ก็เลยไปบอกบ้านข้างๆว่าบ้านคุณใครทิ้งศพเด็กมาที่บนหลังคา แล้วบ้านนั้นเขาว่าไง บ้านนั้นเขาบอก บ้านฉันเนี่ยมีลูกสาวอยู่3 คนแต่ไม่มีใครท้องเลย
ก็เจ้าของบ้านอายุ 62 ปีค่ะยืนยันเลยนะคะบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้กัน4คนมีตัวเองแล้วก็ลูกสาว3คนไม่เคยมีใครตั้งท้องค่ะก็อยู่กันมาทุกวันเนี่ยไม่มีใครท้องนะเมื่อวานอยู่ดีๆเนี่ยเพื่อนบ้านเดินมาบอกว่ามันมีศพเด็กทารกอยู่บนหลังคาบ้านด้วยความตกใจค่ะก็รีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบเลยเจ้าหน้าที่เชิญตัวลูกสาวไปสอบปากคำที่โรงพักเจ้าหน้าที่สันนิษฐานนะคะบอกว่าเด็กเนี่ยน่าจะถูกโยนมาจากชั้น2ของบ้านคือตรงนั้นนะคะที่ชั้น2ที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจดูเนี่ยมันมีคราบเลือดคือไหลออกมาเป็นทางเลยจากหน้าต่าง
ซึ่งคุณผู้ชมต้อง นึกภาพตามอย่างนี้ฮะ หนึ่ง ตำรวจเขาไปเห็นคราบเลือดตรงหน้าต่างถูกไหม แต่ตรงหน้าต่างตรงนั้นเนี่ยมันตรงกับห้องน้ำพอดี
ค่ะ
เสร็จทีนี้ตำรวจเขาก็มานั่งคิด คือเขาก็มานั่งคิดว่าสงสัยว่ามันเป็นไปได้ไหมว่า ลูกสาวของบ้านนั้นเนี่ยคนใดคนหนึ่งหนึ่งใน3คนนี้ต้องมีคนท้องคนหนึ่ง แต่ความที่กลัวก็ไม่กล้าที่จะเล่าให้แม่ฟัง ท้องแรกก็อาจจะเอาอะไรรัดให้ท้องมันรีบๆหน่อย แล้วพอเข้าห้องน้ำมาก็ปรากฏเด็กไหลออกมา แต่มุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบ้านหลังนี้ด้วยนะครับเพราะเขาก็ออกมาบอกว่าบ้านเขาไม่มีคนท้องเนี่ย ตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือต้องเอาลูกสาวของบ้านนี้ทั้ง3คนไปตรวจ
ค่ะ
ดูว่าเป็นลูกของคนใดคนหนึ่งหรือไม่ คือคราบเลือดมันติดตรงผนังแล้วมันดันฝั่งข้างในผนังมันเป็นห้องน้ำไง คือมันก็อนุมานได้ว่า ศพเด็กน่าจะออกมาจากห้องน้ำของบ้านหลังนี้ที่มีคราบเลือด แต่นี่ก็คือเป็นข้อสันนิษฐานเพราะทางเจ้าของบ้านก็บอกว่าลูกฉันทั้ง3คนไม่มีใครท้อง
ก็เดี๋ยวให้เวลาเจ้าหน้าที่หน่อยละกันนะคะให้เวลาเจ้าหน้าที่เขาได้สืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริงจะได้ไปดำเนินคดีค่ะ
นี่เห็นคราบเลือด และไอ้สิ่งที่มันจะชัดที่สุดก็คือผลตรวจนั่นแหละ
มันก็ ค่ะ
นะ